กับ TC จริงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
สวัสดีครับลุง
ครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ ข้อตกลงมีประมาณนี้นะครับลุงคือตอนแรกที่ หัวหน้าผมสั่งไว้ว่าถ้าจะจบต้องให้มาคุกเข่าใช่ไหมครับ หัวหน้าผมบอกว่า มีสองทางเลือกไม่คุกเข่าก็เอาอาวุธลุงหายสองชิ้น
ได้ครับไม่มีปัญหา ทั้งตัวก็ได้นะ
แล้วก็
มาลีเก็บของขวัญ
อะไรหาย อะไรนะ
ไม่หาย
หาอะไรวะ
นี่ครับพี่มาดี
สักครู่นะครับ
ขวัญอะไร
ครับพี่อ้อน
ยืนยันคำเดิมครับขายประกัน
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
กดลง
ขวัญ
อาวุธสองชิ้นเนี่ยถามหน่อยครับมีอะไรบ้างครับต้องเป็นอาวุธใหญ่ใช่ไหมครับ กูจะได้ตี
เลือกอาวุธนิด สักครู่นะครับเดี๋ยวผมถามก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุอาวุธมาเลยเขาแค่บอกว่าอาวุธสองชิ้น
ผมมีประแจกับค้อนอยู่พอดีครับสองชิ้น น่าจะได้อยู่เนาะหัวหน้าคุณต้องการอยู่แล้ว
สักครู่นะ
มีแฉลงด้วยนะ
เมื่อไหร่เขาจะออกมาเองนะเมื่อไหร่ต้องเมื่อไหร่
ปล่อยเถอะพี่ปล่อย
ปล่อยเถอะ
ปล่อยเลยพี่
ก็ไม่อยากเจอไม่ต้องเจอไอ้เหี้ย
สันโดษอ่ะ
ก็รักสันโดษ อยากเจอทำไมนักหนาวไอ้เหี้ยเข้าใจ
อย่าไป เห็นหน้ามันเลย
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ข้างหลังใครวะ
ไม่มันลุงบอกมาขายประกัน
มันเหมือนคนปัญญาอ่อน
สวัสดีครับ สนใจทำไหมครับบริษัทขึ้นยักษ์ประกันภัยครับผม
กูไม่มีมีด
ลุงอย่า
วันไหนไอ้บอลก็มาขายนะ
เหมือนอีเปิงสมัยก่อนเลย
หรือนั่นมันเดอะบอสวะ ไม่ใช่
นี่แหละใช่เหมือนกัน
เกิร์ฟอันนี้เดอะเกิร์ฟ
เขาบอกว่าอาวุธธรรมดาสองชิ้นหรือว่าอาวุธแดงหนึ่งชิ้นครับลุง
โอเคได้ครับแล้วมีอะไรอีกมั้งครับ
แล้วก็ ธนาคารต้อง อยู่ภายใต้ TC ครับแล้วก็ ต้องเสียค่าเข้า20 ล้าน
แล้วคนอื่นเขาเสียค่าเข้า20 ล้านไหมครับ
คือสำหรับแก๊งที่ไม่ได้ไปก่อ เรื่อง
ไม่แต่ว่าผมก่อผิดแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ใน
TC
นะผมว่าไม่ได้อยู่กฎในกฎของ TC นะฮะ ตอนผมก่อผมอยู่นอก TC นะ
เข้าใจครับลุงแต่คือ หัวหน้าเขาไม่ให้เข้าฟรีๆครับสำหรับแก๊งที่ ไปก่อเรื่องมา
อ่าฮะ ไม่เป็นไรจ่ายไปก็ได้
นะครับแต่เนี่ยเขาให้เวลา1 เดือนครับ
ฮะ
ให้เวลา1 เดือนครับในการจ่ายเงิน20 ล้าน
อ๋อโอเค ตกใจหมดคิดว่าแม่กูตี1 เดือน
แล้วก็ ระหว่างนี้1 เดือน แก๊ง JK ห้าม ไปซื้อเรื่องใครเลยนะครับ
ฮะ
แต่ถ้า มีแก๊งที่แบบเขามาพลาดกับแก๊ง JK เองอันนี้ก็ตีได้ปกตินะครับ
แล้วถ้าเรื่องพวกบัฟอ่ะ
เรื่องพวกบัฟ หมายถึงที่เรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมครับลุง
เรื่องเก่าแล้วครับเรื่องเก่าอะไรประมาณนี้เรื่องเก่าที่ผมเคยมีก่อนหน้านั้นแต่ว่าผมยังไม่ได้ เอามาเล่นอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมรอ น้องๆอยู่อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ยังซื้อเรื่องได้อยู่ไหม หรือว่าไม่ได้แล้ว
มันนานไหมครับลุงเรื่องเก่านี่คือนานไหมครับ
ก็นานแล้วครับตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องเลยไม่เกิดเรื่องเนี้ย
ติดไว้ก่อน
ใช่ติดไว้ก่อนอ่ะแปะโป้งไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย กับพวกโคอีหรือว่าอะไรเนี่ยเมื่อนานมาแล้วครับอะไรประมาณนี้ครับ เพราะผมก็อยากขึ้นจักรพรรดิที่เร็วที่สุดอ่ะผมอยากได้บ้านคืนอะไรประมาณนี้
ผมขอรายชื่อแก๊งแล้วก็ ปัญหาที่ลุงเจอได้ไหมครับ
โหยเยอะโอ้โหจะให้บอกตอนนี้เลยเหรอเดี๋ยวไว้ถึงแบบว่าไม่ถามผมถามไม่เฉยว่า TC อนุญาตไหมคือห้ามผมซื้อเรื่องเนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อเรื่องไม่ได้ซื้อตอนเนี้ยแต่ว่าเรื่องมันนานแล้วอะว่ายังใช้ได้อยู่ไหมแค่นั้นเองผมแค่ถามไว้ก่อนผมจะได้ไต่ตองแล้วก็มาบอกว่าแก๊งไหนเป็นแก๊งไหนว่ามีเรื่องอะไรบ้างผมจะได้มาบอก
ประมาณนี้ครับลุงคือ แก๊งทุกแก๊งในเครือ TC ตอนเนี้ยจะได้ protect จากแก๊ง JK 30 วัน JK จะไปตีแก๊งไหน ใน TC ไม่ได้เลยครับ30 วัน
เดือนหนึ่งเลย
เอาเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ทำไมเขาถึงได้ protect ครับ
ครึ่งเดือน7 วัน
ทำไมเขาได้ protect อ่ะ แล้วไอ้พวกนี้ที่มันมีเรื่องและไอ้พวกนี้มีเรื่องอยู่ทำไงอ่ะ
ถ้าเขา
คือผมเป็นคนแพ้ผมควรได้ protect หรือเปล่าครับเพราะว่าคนชนะไม่มีสิทธิ์ได้ protect ไม่ใช่หรอครับในกฎของ TC ก็บอกไว้นี่ อันนี้คุณจะปรับเปลี่ยนกฎได้ไงอ่ะนี่ผมถามหน่อยดิ อันนี้เป็นกฎของ TC นะผมที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็อยากให้มันอยู่ในกฎของ TC นะครับถ้า TC ปรับเปลี่ยนกฎแบบนี้ผมจะเชื่อมั่นใน TC ได้ไงอ่ะ อันนี้ผมเชื่อมั่นใน TC นะผมแพ้ TC เนี่ย ผมเข้ามาผมก็อยากได้ความเป็นกลางกับ TC อ่ะ เท่ากับว่าผมเข้ามาใน TC อยู่ผมก็ยังโดนกลั่นแกล้งอยู่อะดิ เพราะว่าผมก็อาวุธหาย
มันไม่ใช่
เกือบทั้งแก๊งเลยนะ
ของเราหายแก๊งอื่นได้
แก๊ง JK ก็ได้ครับคือแก๊งอื่นก็ไม่สามารถไปตี JK ได้เหมือนกันครับ30 วัน
แล้วทำไมคนชนะได้ protect อะครับ
อันนี้มันไม่เชิงแบบคนชนะครับลุงเพราะว่ามันเป็น
ก็ชนะไงก็เขาชนะไง
TC อะ
ก็ชนะไงครับมันไม่ใช่ภารกิจเลยก็เขาชนะไงฮะ
คืออันนี้มันไม่ใช่แก๊งชนะครับลุงมันเป็นในรูปแบบ TC ชนะ
แล้วรูป TC ชนะแล้วเสือกให้ protect แก๊งพวกนี้นะผมงง
มันไม่ใช่แบบนั้นครับลุงคือ ผม protect สำหรับแก๊งที่เขามาช่วยแล้วก็เขาเสียทรัพยากร ใช้ไปค่อนข้างเยอะครับแล้วเขาไม่ได้ แบบสินสงครามหรือของชดเชยจาก การเล่น story อะครับเขาไม่ได้นับเคสอุ้มไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ถ้าในระหว่าง กด protect เนี่ยในระหว่างที่ ลุงมี protect และเขามี protect ถ้าเขามาแหลมกับแก๊งลุงเนี่ยถือว่า protect หลุด
ไม่แล้ว
สามารถ
ถ้าเรื่องเก่าๆแล้วเรื่องเท่าเก่าอย่างเงี้ยมันก็ยังมี protect อยู่ไม่ใช่หรอถ้าแบบเนี้ยผมก็ไม่สามารถตีได้ดิ
เรื่องเก่าๆถ้ามันมีพลาดด่าจริงอะไรอย่างเงี้ยจริงคือสามารถตีได้อยู่แล้วครับ
โอเคงั้นโอเคครับงั้นโอเคเลยงั้นโอเคเลยอันนี้โอเคเลยไม่นี่นะครับ ถ้ามีเรื่องด่าหรือว่าอะไรอ่ะมันโอเคเลย งั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะมันมีหลายแก๊งที่ด่าผมอยู่ครับ ด่าหนักด้วย ผมนั่งร้องไห้อ่ะกับน้องๆผมในแก๊งอ่ะผมนั่งร้องไห้เลยผมไม่เคยร้องไห้เลยนะ
ตอนตีเหรอครับลุง
ใช่ครับตอนตีเขาด่าแรงมากเลยอ่ะ
ตีไม่ว่าปากมันขยับมาดิ
คือผมเข้าใจนะอันนี้ผมเข้าใจนะว่าเป็นภารกิจของ TC ถูกต้องไหมครับแต่ว่า TC บังคับให้เขาบัฟพวกผมด้วยเหรอ อันนี้มันเหมือนแค้นส่วนตัวป่ะ อันนี้ขอถามตรงๆเลยนะฮะ ก็คือเป็นภารกิจของ TC ที่มอบหมายนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันบัฟจนแบบผมนั่งร้องไห้เนี่ยนะ คนแก่ๆของผมก็มีหัวใจนะครับ
ตีแม่ว่าปากมันขยับมาสิ
มันคือคำพูดของเขาเองด้วย
มันเหมือนเป็นการแค้นส่วนตัวแล้วแบบเอา TC มาใช้อย่างเงี้ย เพื่อได้ตีกับพวกผมอ่ะ
มีใช่ TC เป็นแบ็คอะ ก็เลยห้าวสุดอะ
โอ้ยครับ
เราส่งเนี่ย
ฮาเลมครับ
อย่าพูดอย่าพูด จะพูดแบบเหี้ยอะไรเหี้ยปากไอสัตว์อย่าแหลมได้ป่ะพวกมึงอย่าแหลมได้ป่ะไอสัตว์ คุยอยู่
อย่าแหลมได้ปะ อย่าแหลมดิ
ต่อเลยครับ
คือ อันเนี้ยผมเข้าใจในมุมลุงนะครับ แต่ คือในมุมของพวกเขาอ่ะมัน
มันส่วนตัวไง
ว่ามันเป็นการด่าทั้งสองฝ่ายอ่ะมันอาจจะมีส่วนตัวผสมไปด้วยครับแต่คือ
ไม่มีครับผมไม่ได้ด่าครับผมไม่ได้ด่าครับ อันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เราค่อยคุยตอนที่มันเกิดเรื่องดีกว่าไหมแต่อันนี้ยังได้เนาะได้เนาะเพราะ TC พูดไปแล้วนะตะกี้นะ
อ่ะลุงบอกว่ามันเป็นเรื่องก่อนที่จะตีนะครับ
ก็เรื่องก่อนด้วยเรื่องนี้ด้วยครับรวมใส่ไข่มาเลยครับก็รวมใส่ไข่มา
มีอะไร ปกติเลย
ก็รวมเรื่องนี้ไปด้วยไงหมายถึงถามแค่ถามเรื่องนี้ด้วยไงว่าแบบเวลาด่า
อ๋อถ้าเป็นระหว่างตีอ่ะคือยังไงตรงเนี้ยมันซื้อเรื่องจากเรื่องนี้ไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าถามว่าลุงมีสิทธิ์โกรธพวกเขาไหมก็มีสิทธิ์ครับแต่ลุงต้องซื้อจากเรื่องอื่นนะครับ
อ่าฮะโอเค มีปัญหาผมว่าผมสร้างได้อยู่แล้ว แล้วก็มาถามเรื่องงานในเมืองด้วยครับคือ TC ไม่เกี่ยวนะเราเคยคุยรอบนั้นไปแล้วเนาะงานในเมืองอะไรประมาณนี้มันก็เป็นธุรกิจของแก๊งอะเนาะ TC ปล่อยอิสระถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผมขอเสริมเรื่องธุรกิจครับลุงถ้าเป็นไม่ได้ฝากแจ้ง TC หน่อยว่าเอ้ย JK ขอแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมจะไม่ได้ไปบอกแก๊งอื่นนะแต่แค่ TC แค่อยากรับทราบเฉยๆว่าโอเค JK อยู่ในดูแลธุรกิจงานนี้อยู่
ต่อไปนี้งั้นผมแจ้งไปเลยครับทุกงานในเมืองเลยครับตอนนี้
ทุกงานหมายถึงว่ารวมไปถึงงานข่าวหรือเปล่า
งานดำครับ
งานดำโอเคจะได้รับทราบไว้เพราะว่ามันจะได้แก๊งที่เป็น เขาจะรับรู้ไว้ด้วยว่าเผื่อว่าจักรพรรดิหรือ เขาเรียกว่าเจ็ดเทพองค์ไหนเขาไม่โอเคเผื่อเขาอยากจะเรียกคุยอะไรอย่างนี้
ได้ครับเชิญได้หมดเลยครับ
จะรับทราบไว้
ได้ครับ
เขาจะได้แจ้งไปยังคนในเครือด้วยครับ
ได้ครับโอเคทั้งเมืองเลยครับฝากบอกด้วยครับทั้งเมืองเลย
ได้ครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมมาได้หน้า TC
จ่ายเงินเป็นเฉลี่ยจ่ายก็ได้ครับลุงไม่จำเป็นต้องจ่ายก้อนเดียว
ได้เดี๋ยวเฉลี่ยจ่ายให้ครับ
ได้ครับ
โอเค ไปแยกย้าย